ไปไปสะสมที่ตับอย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องดูซิว่าช่วงนั้นเราทานอาหารอะไรเผ็ดร้อนรุนแรงเกินไปหรือเปล่าลดลงมาได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็อิงวิทยาศาสตร์เล็กน้อยวงการแพทย์ก็อาจจะไม่นับถือเราแต่เราไว้ดูสนุกสนุกนะเป็นออเดอร์ <laughs> นะทีนี้ ถ้าสองข้างนี้สองข้างในหน้าผากนี่ตรงนี้นะ
เหนือ
คือนอกจากสามเหลี่ยมเนี่ยเราเราเราว่าสามเหลี่ยมตรงหน้าผากปั๊บอย่างนี้นะสามเหลี่ยมแค่นี้นะสามเหลี่ยมอยู่แค่นี้นะขึ้นไปนี่นะอย่างนี้นะพอเลยจากสามเหลี่ยมไปแล้วก็จะหมุนมุมข้างหน้าผากกับเถิกบนเนี่ยนะตรงนี้นะเออ ก็จะเกี่ยวกับอะไร ระบบการย่อยอาหาร นะกินของที่ย่อยยากนะกินของที่ย่อยยากแล้วก็กระเพาะปัสสาวะ ก็คือพวกอั้นฉี่ นะเออ เกิดเชื้อโรคเกิดยูเรียนะเออขึ้นไปข้างบนนะ ทีนี้มาใต้ตาเป็นคนเป็นสิวใต้ตา สิวต่อมน้ำเหลืองเป็นกะเป็นจุดนะต่อมน้ำเหลืองไม่เป็นเป็นเกี่ยวกับสิวหรือเป็นน้ำเหลืองเสียเป็นเม็ดผื่นคันก็ได้นะพวกนี้มันบอกอาการโรคใต้ตานี้บอกว่าระบบอะไร
ต่อมน้ำเหลือง
ระบบภูมิร่างกายตกนะก็หมายถึงคนที่มีสิวใกล้ขอบดวงตาหรือเป็นที่เปลือกตามักจะมีภาวะภูมิแพ้หรือระบบไซนัส เอ้ยขอโทษทีพูดผิดระบบภูมิแพ้กับระบบไตนะ
ภูมิแพ้
ระบบไตทำงานหนักเป็นคนดื่มน้ำน้อย นะไตทำงานไม่ดีเกิดภาวะนิ่วในไตเนี่ยนะไตทำงานไม่ปกตินะพวกนี้มักมีเหงื่อออกตามมือตามเท้าด้วย นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็ต้องทานน้ำเยอะๆนะแล้วก็งดของไงของเค็ม นะไตไม่ไม่ไม่ทนทานต่อของเค็มนะ ของเค็มอาทิเช่นอะไร เกลือเค็มแน่นอนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเค็มน้ำปลาใช่ไหมอ่าใช่ของเค็มนะ
สามเหลี่ยม
แล้วก็เนื้อควายกับเนื้อม้า นะ ถ้ามันขาดเนื้อควายกับเนื้อม้าไม่เค็ม
ไม่บ้าน
อ่าต่อไป ต่อไปเป็นตาที่สองข้างนะคุมระบบไตระบบภูมิร่างกายนะใครเป็นตรงนี้นี่รู้ไว้เลยนะภูมิร่างกายตกพักผ่อนน้อยนอนดึกร่างกายขาดน้ำนะเออ ดูที่นี้ไม่มีใครมีคนเป็นหรือปิดบังหรือก็ไม่รู้จะมองมองก่อนใครเป็น อ่ะ ต่อไป จมูก ใครเป็นสิวจมูกเยอะๆยกมือปึ้ง แน่แอนแน่ค่อยๆยกกลัวจะบอกโลก <laughs> คนเป็นสิวจมูกเยอะๆเขาบอกว่าการทำงานของระบบหัวใจ การทำงานของระบบหัวใจไม่ถูกต้องพวกนี้อาจจะมีอาการหน้ามืดในบางครั้งด้วยนั่งนานๆลุกขึ้นหน้ามืดหน้าวูบอะไรอย่างนี้เนี่ยอ่าหรือบางคนเป็นโลหิตจางความดันต่ำนี่ระบบการทำงานหัวใจไม่ปกติหนึ่งและระบบสืบพันธุ์นะว่างั้นก็แล้วกันนะโยมนะอ่าระบบสืบพันธุ์ ก็คือระบบการหลั่งของฮอร์โมนไม่ปกติด้วยในเพศนั้นๆนะ อันนั้นเป็นที่จมูกก็ต้องระวังเลยสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันระบบเลือดระบบหัวใจนะระบบสืบพันธุ์นะ
พระอาจารย์คะอยู่บนอยู่บนนี้ทั้งหมด